สวัสดีครับผมชื่อ Lek Mano นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะมาแกะกล่องที่อยู่ในถุงนี้ Unbox Rolex Sport Submariner สองกษัตริย์ที่อยู่ในนี้นะครับ ถุงก็เอามาโชว์ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Rolex นาฬิกาเรือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าเวลาเราซื้อจากในช็อปในอดีตนะครับ เราซื้อแบบไม่ต้องแกะซีลเนี่ยก็ออกมาจากช็อปได้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งต้องตัดข้อด้วยผมก็ไปซื้อมาแล้วก็ตัดข้อมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดข้อของเขา ก็คือการตัดข้อให้เข้ากับพอดีข้อมือของเรา อันนี้ข้อที่ตัดมาก็จะใส่อยู่ในถุงซีลวันนี้ แล้วก็เหรียญเขียวไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สแตมป์เหมือนเดิม แล้วก็ฝากระดกปิดเข้าไป รวมถึงผ้าเช็ด เป็นผ้าเหมือนผ้าซาตินนะฮะ ผ้าซาตินมีคุณสมบัติคือมีใยที่ละเอียดนะครับ แล้วก็เวลาเช็ดทำความสะอาดทำให้มันไม่มีขนแมว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าผ้าเราใช้มันมากๆเนี่ยมีฝุ่นมีสกปรกที่เข้าไปอยู่ในซอกของผ้าเนี่ย ก็ทำให้มันยิ่งเช็ดยิ่งมีขนแมวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่านาฬิกาหนึ่งเรือนที่ จะอยู่บนข้อมือของผมเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป อันดับแรกบนหน้าปัดของเขาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะเห็นว่าหลักขีดตำแหน่ง หกนาฬิกานะครับจะพิมพ์อักษรที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ แตกต่างกันอย่างไร วิธีการดูหน้าปัดของเขาก็จะดูแบบนี้ก่อน แล้วก็กลับมาที่เคสตัวเรือนของเขาจาก สี่สิบ กลายเป็น สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ แต่รูปทรงของขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ คือเดิมทีขาของรุ่นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหรือรหัสคือ หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งสาม นะครับ จะมีความกว้างมากกว่า แต่ว่าพอเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยเขาจะหุบขาเข้าไปอีกสักเล็กน้อย เพราะฉะนั้นคนที่จะจับรูปทรงของตัวเรือนได้ อาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม และดูให้เห็นว่าต่างกันจากของเดิมเนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลาสักแป๊บหนึ่ง สอง ถ้าคุณมีโอกาสได้เข้าใกล้ระยะของนาฬิกาหน้าปัดตำแหน่งใต้หลักขีด หก นาฬิกาก็จะมีมงกุฎแทรกอยู่ตรงกลาง ง่ายๆแค่นั้นนะ เรามาดูภายในกันนะครับว่าจากเดิมนะครับรหัสคือ หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งสาม ตัวที่ discon ไปแล้วนะครับ กับตัวนี้จะกลายเป็น หนึ่งสองหกหกหนึ่งสาม แตกต่างที่เลข หนึ่ง กับเลข สอง นะครับ หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งสาม Power Reserve อยู่ได้ประมาณ สอง วัน แต่ว่า หนึ่งสองหกหกหนึ่งสาม หมายความว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับที่อยู่ได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ส่วนรายละเอียดของ การทำสาย เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยผมจะบอกว่าการให้รายละเอียดของสายเนี่ยก็จะมีขนาดที่เท่าเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นาฬิกา Rolex รุ่น Submariner ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือน Stainless Steel เป็นสองกษัตริย์ เป็นทองคำตัวเรือนของเขาเนี่ยแค่ขยายออกมาแค่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ นอกนั้นเนี่ย Rolex ให้เครื่องรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะย้อนกลับไปก่อนเวอร์ชันนี้ก็คือเป็น หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งสาม มีรายละเอียดของตัวเรือนแบบไหน มีรายละเอียดของเครื่องเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องราคาก็มีการปรับขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้เวลาเราออกจากช็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่พูดเป็นดอลลาร์นะครับ แต่พูดเป็นเงินบาทประมาณเกือบ ห้าแสน บาท จาก สี่แสน กว่าในปี สองพันยี่สิบ นะครับ กลายเป็นเกือบ ห้าแสน ก็คือขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะครับ Retail Price หรือราคาหน้าช็อปเนี่ย คุณสามารถ search เว็บ rolex dot com ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยมันจะขึ้นเป็นภาษาไทย พูดเป็นราคาไทยบาทให้ด้วยนะครับ ทีนี้มาอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ เท่มากเลยนะครับ นอกจากใบการันตีที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จากปี สองพันยี่สิบ จะไม่ได้ทำการ์ดแข็งแบบนี้นะครับ เวอร์ชันเก่าที่ discon ไปแล้วกับเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงด้วยรูปภาพ กราฟิกที่ไม่เหมือนกัน การ์ดอันเนี้ยมีความพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ Rolex ให้สีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แต่การ์ดตัวเนี้ยมีความพรีเมียมมากขึ้นคือว่าแทรกสีทองเข้ามาเพิ่มขึ้น และการ์ดของเขาเนี่ยทำให้มีความแตกต่างโดยทำให้สันก็เป็นสีทองด้วย เห็นไหมครับ การพัฒนาทั้งใบรับประกัน การพัฒนาทั้งกล่อง แล้วก็รายละเอียดของนาฬิกา เพราะฉะนั้นการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของ Rolex เนี่ยเขาจะพูดเสมอว่าของเขาเป็น ซี โอ เอส ซี Superlative Chronometer Official Certified คำนี้ใช้ได้สำหรับนาฬิกาที่แบบซุปเปอร์มาตรฐานบวกลบไม่เกิน สอง วินาที เครื่องของเขามาตรฐานแบบนั้นนะ ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับสำหรับการ unbox Rolex Submariner ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบกับนาฬิกาเรือนปี สองพันยี่สิบ ที่ผมได้ทำไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้คลิกขวามือด้านบนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยพบกับวิดีโอในครั้งต่อไปที่ผมจะทำแท้เทียมกับนาฬิกา Submariner สองกษัตริย์นั่นเองนะครับ สอนเทคนิควิธีการดูโคตรจะง่ายเลยนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามผมไปพบกับผม Lek Mano